เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ และเราก็อยู่กันในเกม
Slither.
ซึ่งเกมนี้แปลเป็นไทยก็คือ
เลื่อย เลื่อย
<laughs> โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม เราไปลองเล่นดีกว่า รู้สึกว่ามันจะมาฮิตนะครับผม <laughs> เริ่มต้นก็มันเป็นหนอนน้อยครับผม ว่ามันต้องทำอะไรกินไป เฮ้ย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 ตัดนะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ชีวิตนอนครับผมไม่ต้องทำอะไรครับแย่งอาหารกันครับผม รู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อ้าวเฮ้ยมันมีตัวลุงหลายตัวจังเลยวะ อ้าวไอ้นี่รู้สึกว่ามันจะ ว้าวมันชำนาญนะมันชำนาญ อ้าวไอ้นี่หน้าตาเหมือนเราเลยครับโอ้โหชิบหายแล้วไง <laughs> แม่งมาเป็นอนาคอนด้าเลยฟัด มึงตายก่อนมึงโดนกู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าวตัดมากูให้เป็นไงล่ะไอ้น้องรู้จะมาตัดหน้าพี่ เฮ้ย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  อุ้ยตัวนี้เป็นตัวใหญ่ครับ ตามมันไปเราจะตามมันไป มึงต้องมีวันพลาด มึงพลาดแต่มึงโดนกูแน่นอนเลยอุ้ยเหี้ย รอมันพลาดรอมันพลาดเราจะกินมันนะผม โอ้เกมอะไรวะเนี่ย เว้ย ชิบหายชิบหาย ไอ้ฟาดเอ้ยหล่นเอง แม่ง มาใหม่ โอ้โหตอนนี้นะครับมีคนเล่นทั้งหมด509คนนะครับเราเป็นที่อันดับ483ชิบหายแล้ว โอ้โหไอ้ที่หนึ่งมันใหญ่ๆกันนั่นไหนวะ เฮ้ย อันนั้นนั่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 นไอ้ฟาด เปรี้ยวตีนเลยเปรี้ยวเฮ้ยสัตว์นี่ แหมโอ้เชี่ยโอ้โหเหี้ยโอ้โห เธอเป็นคิว อย่าโอ้โห เจริญอาหารกับญาติโยม จะมาปาดหน้าพี่เลยไอ้น้อง โอ้ตัวนี้ครับยังไม่เจอตัวใหญ่สักตัว แหม เฮ้ยไปได้กันหมดวะ เร่งเครื่องกันหน่อยวะเร่งเครื่องกันหน่อย ไอ้เหี้ยเลยไม่เจอใครเลย ไม่เจอใครเลยแล้วเก็บไปเรื่อยครับผม อ้าว โอ้มันตัวสั้นไหม ยังไม่ได้วงกลมแล้วยังไม่ได้วงกลมกินก่อน แมป แมป ใหญ่กว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่า ปาดหน้าแม่งเลยปาดหน้าแม่งเลย ใหญ่แล้วไงอ่ะ ใหญ่แล้วไงอ่ะ เล็กแต่เปรี้ยวกว่าเว้ย <laughs> วิ่อิ่ม อิ่มหนำสำราญอิ่มหนำสำราญ โอ้ยไม่ใครมาให้กินเลยเว้ย ต้องเลือกเรื่องเครื่องกันหน่อยแล้วโอ้โหควรมันไปไหนหมดวะ อ๋อ นอน ไอ้ตัวเล็กโดนอยู่แน่ เฮ้ยไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็กนี่เปรี้ยวพี่เลยไอ้ตัวเล็ก กลายเป็นครีไปเลย แหม อ้าวเจอไอ้ตัวเล็กอีกแล้ว เด้อโดยตัวเล็กกินตายฮะ นั่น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  เป่า อย่า ยังเป็นเด็กแว้นแถวนี้ ยังเป็นเด็กแว้นแถวนี้พี่คุมไอ้น้อง แถวนี้พี่คุมไอ้น้องโอ้โหอันดับหนึ่งแม่ง จะตัวใหญ่กันนั้นไหนไม่รู้ครับ ไม่เป็นไรเท่านี้เราคุมแล้วเราไม่มีใครมาเท่านี้แล้ว เราต้องไปสำรวจที่อื่นมั้งครับผมเพราะโอ้โหอยู่คนเดียวเหงาเหลือเกิน แม่งไปไหนกันหมดวะ อ๋อ โอ้โหเล่นเครื่องเจ็ตครับ ปล่อยน็อตไปแล้วปล่อยน็อตไปแล้ว โอ้โหชิบหายไอ้สัสเอ้ยกูนึกว่านาคอนด้าโอ้โหยิงหัวมันสูงหัวมันสูง โอ้มันเล่นเราแล้วมันเล่นเราแน่เราเล่นเราแน่มันเล่นเราแน่ม้วนหัวก่อน ม้วนหัวก่อน ม้วนหัวโอ้โหมันล้อมมันล้อมเรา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  โอ้มันเอากูแน่ไอ้ฟาด กดเป็นมังกือแม่งเลย โอ้โหมันล้อม มันล้อม มันล้อมอ่ะ มึงล้อมอ่ะ คนมึงก็ได้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งล้อมเป็นงูเลย หมาใหม่อีกแล้วโอ้โหระดับที่500แล้วเมื่อกี้ระดับ100แล้ว แม่งเอ้ยมันเล่นล้อมเราเลย เราจะจำแล้วเราจะนำไปใช้ที่ มันก็เป็นเด็กแว้นแล้ว โอ้ยใครแว่งวางไว้วะ ตามเก็บครับตามรอยเก็บ ไอ้ฟัดเด้เมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ เราจะไปตัดหน้ามันนะครับ ตัวเล็กก็โหดตัวเล็กก็โหด มันถือว่ามันใหญ่กว่ามันคุมเรา แหวนแหวนเด็กแว้นเด็กแว้น อยู่ไหนกันหมดวะฟาดอ้าวเจอแล้ว แม่งตัวเท่ากันเลย แหวนโอ้โหชิบหายแล้วว้าว เกือบตัดหน้าเกือบตัดหน้ามึงเกือบโดนมึงเกือบโดนไอ้ม่วง <laughs> ไอ้ชมพูนี่ว่าแม่ง มึงตัดหน้ากูเปล่าวะโอ้ยนุ่นยาวว่ะเว้ย โอ้ยนี่ใหญ่กว่าโอ้ยนี่ โอ้โหแย่งไหมโอ้โห ฟาดที่แย่งอ่ะ โอ้ยมึงชน กูจะกินมึงทั้งตัวเลย นี่มัน บังอาจแย่งเราแล้วผม จะไปตัดหน้ามึง อ้าวโอ้ยตัวใหญ่ว่ะ ว้า ว้า โอ้ย เด็กแว้น เด็กแว้นเยอะเหลือเกิน ไอ้ลูกอะไรวะ ลูกอะไรวะแม่งบินได้ด้วย ทางใต้กลางครับผมมาให้กูแดกสักทีสักที ทำไมเราไม่มีหัวข้างบนวะ ล้อมันโอ้โหเกือบ ตัดหน้าพี่เลยไอ้น้องมึงโดนล้อม อ้าวชมพูมันก็ตัดหน้าแม่งเลย อุ้ยสัตว์แย่ง เอ้ยสัตว์เอ้ยกูดึงหน้าจอทำไมเนี่ย มาอีกแล้วอ๋อ โอ้โหดูดิโคตรแม่อนาคอนดา โอ้ยแม่งล้อมกินคนเดียวด้วย ตัดหน้าแม่งเลยว่ะ โอ้ย มันโคตรใหญ่เลย เฮ้ยจิ๋วจะแจ้วด้วยเฮ้ย แว่งเหนียววิ่งเหนียว เอา เอา ตัวเล็กแต่เปรี้ยวตีนนะครับ กระดึบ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 แม่งไม่มีใครโดนกินเลยหรอวะ กระดึบกระดึบแมวนี่ แมวแมว โอ้ยเยอะทั้งวะ เฮ้ยมาเยอะจังเลยวะ หลบไม่ทัน อ๋อ โอ้ยตัวนี้โดนกินนะมึงนี่ขี้แตก เอาเอาเอาโอ้แม่งกินไม่แบ่งเลย แต่ว่าเขากินไปก็ได้ครับผมไม่รีบก็ได้วะ มึงจะพลาดนะไอ้ตัวใหญ่เนี่ย อุ้ย รอดมาได้ไงวะ ว้าย โอ้แม่งโดนมันล้อมแล้ว เฮ้ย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  อุ้ยมันเป็นตัวใหญ่เยอะจังเลยวะ โอ้เราคนที่อันดับ300นะครับผม ตัดหน้าแม่งเลยไปงานแล้วติวตะแจวมาแล้ว เฮ้ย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 แย่งเออแย่งเออโอ้โหกินไม่ได้เลย อุ้ยอุ้ยนี่ใหญ่วะ โอ้เราจะมีโอกาสใหญ่ยังเข้าป่าวะเนี่ย อ้าวอ้าวใหญ่มากไม่ดีเฮ้ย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 อยากโดนตัดหน้าให้ป่ะเฮ้ย อยากโดนตัดหน้าให้ป่ะเฮ้ย โอ้ แม่งชมพู อู้ หล่นเอง มาตัวเล็กอีกแล้ว เล่นอะไรหูเนี่ย เมื่อไหร่จะได้อันดับ ท็อปก็เก่ามั้งวะเนี่ย แล้ว เว้ย มากินดิมากินสิ มากินสิมากินสิ แว้นแว้น แว้นแว้น โอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนี้มีคนตาย ดูดสิดูด ดูดให้หมดดูดแย่งมันแย่งมันเฮ้ยเฮ้ยตัดหน้านะเว้ย ตัดหน้านะเว้ยเฮ้ยโอ้โหเอา โดนเอ้ยมึงโดนโดนแล้วอุ้ย อุ้ย อุ้ยเอาเสร็จไอ้ชาเขียว ว้าย ไอ้สัส แม่งเอาพวกมา โอ้ อะไรวะ สังคมแม่งเถื่อน แม่งสังคมนี้แม่งอยู่ยาก แต่วันนี้500แก้วแวว แววเฮ้ย ไม่แวววะโอ้พลังแว้นหมด พลังแว้นหมด อ๋อเราใช้พลังแว้นแล้วแม่งจะหมดด้วยเหรอวะอุ้ยอุ้ยแต่จะหน้าจะตันหน้าจะตันหน้าจะตันหน้าเขียวจะตันหน้าเขียว จะตันหน้าพี่น้อง ขับรถขับลาไปเป็นระวังเลยมึงชนชาวบ้านไปเรื่อย เอ้าไอ้สัตว์เอ้ยมันแรงกว่า อีกรอบ อ้าว อ้าว โอ้ยสีเหลืองเหมือนกันเว้ยไปด้วยกันแต่ไปด้วยกันได้ปะวะ มึงพลาดนะมึงโดนเด็กแน่นอนเลย วืบ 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 ใช้พลังแล้วแม่งตัวเล็กลงนี่ว่า เพิ่งรู้เนี่ยโอ้ งูเขียว งูเขียวอเมซอน สไลด์สไลด์ตามมันไปสไลด์ตามมันไป มึงต้องพลาดสักวันโอ้โหแม่งโคตร โอ้โห มึงต้องพลาดสักวันนึง อ้าวนี่ เป็นไง triple kill โอ้ยมาแย่งดูวะโอ้ย มาแย่งดูวะ เว้ยแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น เด็กแว้นเปรี้ยวเด็กแว้นเปรี้ยว อย่าอย่าอย่ามายุ่งกับพี่น้อง อย่าเลยอย่าเลยตัวกูยาวอีกแล้วโอ้โหคุ้มซับว้าย เกือบเลยแม่งเอ้ย ยังไม่โอ้อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวไอเวทเอ้ยมันเหลือช้าอีกโอ้ ไปดีกว่า